สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาดูผลฟุตบอลห้าลีกใหญ่ในยุโรปคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ เรามาเริ่มที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษมีเตะกันห้าคู่ คู่ที่หนึ่งเซาท์แฮมป์ตันเสมออาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ที่สองวูฟแฮมป์ตันแพ้เลสเตอร์ศูนย์ประตูต่อสี่คู่ที่สามลีดแพ้ฟูแล่มสองประตูต่อสามคู่ที่สี่แอสตันวิลล่าชนะเบรนท์ฟอร์ดสี่ประตูต่อศูนย์คู่ที่ห้าสเปอร์แพ้นิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อสองแล้วมาต่อที่บุนเดสลีกาเยอรมันมีเตะกันสองคู่ คู่ที่หนึ่งโบคุมชนะยูเนียนเบอร์ลินสองประตูต่อหนึ่งคู่ที่สองเอท่าเบอร์ลินชนะชาลเก้สองประตูต่อหนึ่งแล้วมาต่อที่เซเรียอาอิตาลีมีเตะกันสี่คู่ คู่ที่หนึ่งอูดิเนเซ่แพ้โตริโน่หนึ่งประตูต่อสองคู่ที่สองโบโลญญาชนะเอลเช่สองประตูต่อศูนย์คู่ที่สามอาตาลันตาแพ้ลาซิโอศูนย์ประตูต่อสองคู่ที่สี่โรม่าแพ้นาโปลีศูนย์ประตูต่อหนึ่งแล้วมาต่อที่ลาลิก้าสเปนมีเตะกันห้าคู่ คู่ที่หนึ่งเอสปันยอนเสมอเอเช่สองประตูต่อสองคู่ที่สองเบติสแพ้เอตมาดริดหนึ่งประตูต่อสองคู่ที่สามบียาเรลชนะอาเมเรียสองประตูต่อหนึ่งคู่ที่สี่คิโรนาเสมอโอซาซูน่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ที่ห้าบาร์เซโลนาชนะบิลเบาสี่ประตูต่อศูนย์มาต่อที่ลีกเอิงฝรั่งเศสมีเตะกันเจ็ดคู่ คู่ที่หนึ่งองแซแพ้เรนไปสองประตูต่อหนึ่งคู่ที่สองทัวเสมอลอริยงสองประตูต่อสองคู่ที่สามแกลมงฟุตแพ้เบรสหนึ่งประตูต่อสามคู่ที่สี่ตูลูสเสมอสตาร์บุกสองประตูต่อสองคู่ที่ห้าเรงชนะโอเช่สองประตูต่อหนึ่งคู่ที่หกนีสเสมอน้องหนึ่งประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายคู่ที่เจ็ดลิวชนะโมนาโกสี่ประตูต่อสามและนี่ก็คือสรุปผลฟุตบอลห้าลีกใหญ่ในยุโรปกับผมจากช่องบ้าบอล สวัสดีครับ